ดีครับเพื่อนๆ ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับ เป็นบอลไทยลีกที่เราต้องหนีตกชั้นกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ สิงห์ เชียงราย ยูไนเต็ดเราจะเปิดสิงห์สเตเดียมเจอกับราชบุรี ราชบุรีนี่ก็อยู่อันดับห้าเราอยู่อันดับที่สิบสอง เขามีสามสิบสี่แต้มรอดไปละ แล้วก็เรามียี่สิบเจ็ดแต้ม ระบบที่ราชบุรีเล่นก็ สี่สามสาม โดยเฉพาะตัวแต่จริงๆเนี่ยที่มันน่ากลัวจริงๆคือไอ้สามตัวรุกข้างบนนะครับ ยี่สิบห้า เดแบร์ เบอร์ แปดสิบเก้า เอ็นจีว่า เอ็นจีว่านักเตะผิวสี แล้วก็เบอร์เจ็ด ทานากะนักเตะญี่ปุ่น แล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวกลางรุกแล้วก็เป็นตัวเชื่อมเกมตลอดทั้งรุกทั้งรับก็คือจักรพันธ์แก้วพรหมครับ จักรพันธ์แก้วพรหมที่เป็นอดีตทีมชาติ แล้วก็เคยเล่นให้อยู่กับบุรีรัมย์แล้วก็คือตัวนี้ครบเครื่องจริงๆถึงจะอายุเยอะแล้วแต่สภาพความฟิตอะไรยังคงรักษารูปร่างและร่างกายแล้วก็โมเมนตัมในการ เล่นดีถือว่าเป็นเป็นเป็นอีกคนหนึ่งครับที่เด็กๆที่จะเอาอาชีพนี้เป็นหลักเนี่ยควรดูเป็นตัวอย่างจักรพันธ์แก้วพรหมเนี่ยครับวินัยแล้วก็อะไรดีดีทุกอย่างเลยครับ อันนี้น่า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 สนใจ แล้วก็มาดูกลางรับเขากลางรับเขาก็ไอตัว ไอเมื่อก่อนอยู่เมืองทองแล้วเมื่อก่อนอยู่เลสเตอร์อันนั้นก็อยู่นะครับเขาก็เป็นกลางรับแล้วก็คู่กับกิษ กิษณนนท์ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวานี่ก็ไอสุพลเบอร์สิบเก้ากับไอเบอร์ห้าอภิรักษ์อะไรนั่นก็ยังไม่เท่าไหร่มีคู่เซนเตอร์เบอร์สองคูป้าคู่กับชินภัทรลีออกเออแต่ว่าโจนาธานไม่รู้ยังเล่นอยู่ป่ะนะแต่แมตช์ที่คือแมตช์สุดท้ายเนี่ยที่ตัวราชบุรีเขาบุกไปชนะระยอง ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นต้องยอมรับนะว่าเขามีโอกาสยิงครึ่งแรกถึง หกเจ็ด ครั้งเนี่ยแต่ว่าอีเจ้าเอ็นจีว่าเนี่ยยิงไม่เข้า ก็ขอให้มันยิงอย่างเงี้ยไม่เข้าไปเรื่อยๆ <laughs> เล่นกับเราอ่ะอ่าวันที่สองมีนาเวลาหกโมงเย็นก็ คือจากที่ผมดูวันที่เราเตะกับประจวบเนี่ย เรายังมีข้อผิดพลาดและข้อบกพร่องเยอะแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆพอเราได้ประตูนำทีไรแล้วเราก็ตั้งรับลึกตั้งรับลึกแบบที่กองเชียร์ทั้งในสนามแล้วก็นอกบ้านเนี่ยเห็นแล้วเสียวเสียวมาก แล้วก็แต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าถ้าเราเราไม่เล่นเกมแบบนั้นเราก็มีโอกาสที่จะพลาดพลาดเหมือนกันเพียงแต่ว่า พอเรา ผมจะพูดไงอ่ะ พอแรงเราหมดเนี่ยมัน กลายเป็นว่าเราต้องเล่นเกมรับแล้วเราไม่สามารถขึงและทำให้เขากลัวกองหน้าเราได้เนี่ยพอ ตัวสิทธิโชคกันหนูลงมาก็ทุกอย่างก็ค่อยดีขึ้นแต่ก็เพื่อนๆกันหลายคนนะว่าทำไมไม่เอาเบอร์สิบเอ็ดลงฮิลลี่ฮิลลี่ก็อาจจะบาดเจ็บแล้วก็พักเพราะว่าสโมสรก็ต้องเอาเอาแมตช์สำคัญว่าก่อน อันเนี้ย ไอ้ไทยลีกเราเนี่ย มีคนถามอีกว่าเราจะตกชั้นไหมถ้าโดยทฤษฎีเรายังไม่ตกครับ แล้วถ้าทางปฏิบัติเนี่ยเราเตะในบ้านนะครับเตะในบ้านเรามีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มเตะในบ้านสามนัดเนี่ยเจอราชบุรีเจอระยองเจอหนองบัวพิชยะ สามนัดนี่เราชนะทั้งสามนัดเก้าแต้มเรารอดครับเรารอดตกชั้นเราจะมีสามสิบหกแต้ม ซึ่งไม่ตกชั้นแล้วพอมีสามสิบสี่แต้มขึ้นไปก็ไม่ตกชั้นแล้วครับ นะแต่ว่า ถ้าทำเป็นไม่ได้แล้วอยากให้แฟนบอลเนี่ยช่วยกันไปเชียร์ที่สนามเพราะเจอราชบุรีเที่ยวเนี้ย ต้องยอมรับเลยว่า เราเป็นรองเขาครับ ที่ว่าประจวบแข็งแกร่งขนาดไหนใช่ไหมครับแล้วเรายังชนะมาได้ราชบุรีแข็งแกร่งกว่าประจวบครับจากสถิติแล้ววิธีเล่นการยิงประตูการเสียประตูรูปแบบนี่ทางราชบุรีนี่ บุกเป็นวันเวมากกว่านะครับไปเล่นกับระยองก็บุกระยองอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ อันนี้ ก็ออกมาดูนักเตะเรา นักเตะเราเนี่ยเอ่อผมจะชี้เป็นตัวตัวนี่มันจะ เอาเอาเป็นว่าเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามของเราเด็กที่ลงมาใหม่เนี่ย เด็กคนนี้มีความคล่องตัวมีความเร็วสูงแต่พอเจอหนึ่งต่อหนึ่งที่หลุดไปแล้วหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยผม แปลกใจทุกครั้งเลยว่าเด็กทำไมไม่กล้ากระชากทั้งทั้งที่ speed ต้นหรือว่าอะไรเนี่ยก็ดีกว่ากองหลังหรือว่าดีกว่าแบ็คทางริมเส้นเพราะพื้นที่โล่งมากเลยหลายๆนัดอะที่ไปสองสามรอบไปกับลำพูนก็ไม่กล้ากระชาก มาเล่นกับตัวประจวบก็ไม่กล้ากระชากผมก็เลยเอ้า แบบนี้มาเล่นปุ๊บเนี่ยมันมันเสียโอกาสนะครับแล้วถ้าเราคิดว่าจะเล่น safety แล้วพอได้บอลแล้วส่งคืนหลังแล้วรอเพื่อนขึ้นมาเติมเกมเนี่ย มันเสียโอกาสหลายๆอย่างอ่ะผมว่าเด็กเนี่ยควรจะจะกล้าเล่นกว่านี้นะ เออแล้วเจ้าองศานี่ก็ไม่ได้มาลงเล่นเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง <laughs> ซ้อมกับทีมอยู่มั้งอ่ะ มีนักเตะอีกหลายคนทัศนัยทัศนัยนี่ เหมือนจะดีจะสุดแล้วนะแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย ทัศนัยไม่กล้าจบสกอร์เอง ตรงนี้ยังเป็นปัญหาแล้วก็ คือบางทีเนี่ยจ่ายตามช่องอะดีหรืออะไรดีหมดแล้วแต่บางจังหวะเนี่ยถ้าเราขู่ด้วยการยิงไกลเนี่ยนะแต่ผมไม่รู้ว่าทัศนัยเนี่ยจะวางเท้าแม่นไหมเพราะบางคนก็วางเท้าแค่ตรงกรอบ จริงๆเนี่ยควรฝึกยิงแถวสองยิงไกลกันด้วยนะครับเพราะว่าสโมสร เราจะได้ไม่ต้องตายตัวกับรูปแบบในการลุกแล้วก็มันจะทำให้คู่แข่งเนี่ยเขาจับทางยาก ส่วนเจ้าเบียร์เจ้าเบียร์ผมนี่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆมากเลยครับแล้วก็ไม่ได้เหมือนเมื่อปีที่แล้วซึ่ง ต้องเป็นตัวยืนตัวหลักตอนนี้ตัวเจ้าเบียร์เนี่ยขาดขาดเรื่องความมั่นใจแล้วก็เจ้าเบียร์เนี่ยบางที เจ้าเบียร์นี่ไม่ใช่เป็นคนวิ่งเร็วนะครับ วิ่งช้าแต่วิ่งขยันวิ่งวิ่งทั้งเกมวิ่งได้หมดเลยครับแต่ว่า เจ้าเบียร์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจุดเด่นของเจ้าเบียร์คือจ่ายบอลตามช่องและออกบอลเร็ว กลายเป็นว่าตอนนี้เจ้าเบียร์ได้บอลปุ๊บเก็บบอลรอบอลอะไรบอลปุ๊บแล้วมัน เสียจังหวะดีเลย์ไปเพราะว่าเอาเอาแมตช์ที่ประจวบว่างนะแต่นี่เจ้าเบียร์ต้องคิดละว่า ถ้าเราไม่สามารถก้าวพัฒนาตรงนี้ไปได้เนี่ยก็ไอทีมชาติ ยูยี่สิบสาม ยี่สิบสี่หรือว่าชุดซีเกมหรือว่าชุดใหญ่นี่ก็คงติดยากเพราะว่า ถ้าอิชิอิหรือว่าแนวทางแฟร์ไอ Japan way เนี่ยเขาต้องการคนออกบอลเร็ว แล้วก็หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนี่ต้องเอาตัวให้รอดนักเตะทุกคนเลยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งต้องเอาตัวให้รอดครับ หนึ่งต่อหนึ่งต้องเอาตัวให้รอดเพราะว่า ถ้าเราเจอกับราชบุรีเที่ยวนี้ จะใช้ลูกเอ่อจริงๆเราไม่ใช่ลูกฟุกนะที่เราโหม่งเข้าสจวตโหม่งเข้ากับไอ้ประจวบนั้นไม่ใช่ลูกฟุกเลยก็คือลูกที่เราซ้อมกันมาและตั้งใจเล่นกันเพียงแต่ว่าประตูทางนู้นก็เฟ้อฟ้าไป ก็ตกใส่หัวสจวตที่ขึ้นโหม่งพอดีสวนเข้าไปอันนั้น happy มากอันนี้ เราจะทำไงให้โมเมนตัมเนี่ยเวลาเวลาเรา ยิงนำแล้วเนี่ย เราขึงเข้าตรงกลางสนามได้ไหมอย่ามารับลึกแบบที่เราทำกันแต่ถ้าไม่รับลึกและกองหน้าเขามีความเร็วสูงๆก็กระโดนกระชากชิบหายเหมือนกัน ก็นี้แล้วแต่สโมสรเลยครับแต่ว่าโค้ชเราเพื่อนๆถามมาตลอดตกลงมีกี่คน ก็จะกี่คนก็ได้ครับถ้าบอลไม่แพ้แล้วบอลชนะ ให้สิบคนผมก็โอเคครับ ก็ สุดท้ายเนี่ยฝากถึงนักเตะนะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียง ให้มีสมาธิกับเกมครับแล้วก็คิดซะว่า ทุกนัดที่เราได้ลงเรามีโอกาสที่จะสร้างผลงาน ทุกนัดที่เราได้ลงเรามีโอกาสที่จะสร้าง ความเจริญให้ตัวเอง ทุกนัดที่เราได้ลงเรามีโอกาสที่จะสร้างความสุขให้แฟนบอล ทุกนัดที่เราลงสนามเรามีโอกาสสร้างชื่อเสียงให้สโมสรและจังหวัดก็ขอให้เล่นเต็มที่ และมีสมาธิกับมัน ส่วนเพื่อนๆครับใครว่างช่วยไปดูที่สนามกันด้วยครับและเจอผมก็ร้องทักถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกัน วันที่สองนะครับหกโมงเย็น